คือทั้ง ทั้ง rearrange ใหม่แต่งเนื้อ สวัสดีครับพรแต่งเนื้อท่อนแรปใหม่แล้วก็เครื่องดนตรี mix and master ทั้งหมดเป็นน้อง copter ทำ ซึ่งเก่งมากโคตรเก่งเลยทำได้ไงเด็กอายุขนาดนี้ jack ได้ร่วมโปรเจกต์กับเขาแล้วก็ ตอนที่ jack ได้ฟัง demo ของเพลงเนี่ย jack ชอบมากเพราะว่ามันคือการการเอาคนดื้อดึงมา มาร้องใหม่ในเวอร์ชันของปี สองพันยี่สิบสาม แล้ว jack happy มาก แล้วก็ ตอนที่ jack ร้องอ่ะ เวอร์ชันใหม่ให้อารมณ์อะคูสติกฟังแล้วละมุนขึ้นกว่าเวอร์ชันเดิมดูลงมุชอบดูลงมุชอบโอเคขอบคุณมากไม่ว่าจะด้วย feedback แบบไหนจะขอบคุณมากๆนะที่ที่ฟังเพลง jack นะแล้วก็ ให้ feedback กับกับโปรเจกต์นี้ตอนที่ jack ได้ฟังเพลงนี้ แล้วตอนที่ jack ร้องมันออกมา jack รู้สึกอินมากกว่าตอนที่ ร้องตอนเวอร์ชันของ ของตอน Nice to Meet You จริงๆเพลงนี้ตอนเวอร์ชันของ Nice to Meet You ที่พี่เอสเตอร์กับพี่หนุ่ยเป็นคนทำเนี่ยก็คือเกิดมาจากเรื่องของ jack เองเหมือนกันที่คือถ้าทุกคนแฟนๆจะติดตาม jack มาก็จะรู้ว่าทุกๆเพลงที่เกิดขึ้น ทั้งตอน Nice to Meet You ที่ jack ร้องเป็นหลักแล้วก็ตอนเป็น Black Jack เนี่ยทุกๆเพลง แต่ทุกๆเพลงที่ออกมาเนี่ยก็คือจะเกิดมาจากเรื่องแล้วก็ ความคิดมุมมองความรักของ jack หรือเรื่องของ jack ที่เอามากลับมาเขียนใหม่เป็นเพลงเพลงนั้นนะครับ ตอนที่ jack ร้องเพลงนี้ในเวอร์ชันใหม่จะรู้สึกว่ามันมีความอินมากกว่าเดิมเพราะว่าด้วยความที่พอเราโตขึ้นแล้วก็ ถ้าฟังดีๆอ่ะ jack ร้องละเอียด มากกว่าเวอร์ชันเดิมคำว่าละเอียดหมายความว่า ไม่ว่าจะเวอร์ชันไหนสนับสนุนทุกผลงานขอบคุณมากเมทัจัง you น่ารักมาก love you อ๋อแค่จะ interpret ให้ฟังว่าเอ่อ jack คิดอะไรแล้วก็รู้สึกยังไง ตอนที่ตอนที่ตอนที่ทำเพลงนี้นะครับก็ อืม jack ร้องจะรู้สึกว่า jack ร้องละเอียดมากกว่าเดิมแล้วก็ โทนเสียงมีความ โตมีความแข็งแรง มากขึ้น เอ่อ ตอนเวอร์ชันของ Nice to Meet You เวอร์ชันของ Jack Nice to Meet You ก็จะร้องมีความที่เป็นเด็ก มากกว่านี้แล้วก็โทนเสียงก็จะแบบจะเงี้ยวเงี้ยวกว่านี้หน่อยนึงแล้วก็ แต่ สิ่งที่เปลี่ยนไปจะรู้สึกว่ามันมีความ deep มากขึ้นของของการตีความ นะ ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่แต่โดยรวม jack ชอบทั้งสองเวอร์ชันแล้วก็ อย่างที่บอก jack ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามผลงาน jack ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนเวอร์ชันนี้หรือเวอร์ชัน original ก็ jack กับน้อง copter happy มากกับ feedback ที่ออกมาขอบคุณซีโร่สำหรับหัวใจขอบคุณมากครับ jack happy มากนะครับ อืม นะ ก็ สิ่งที่สำคัญคือ jack ได้ได้ได้ลอง trial สไตล์เพลงที่มีความเป็นอะคูสติก แล้วก็ jack ชอบมากๆกับเวอร์ชันกับเวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่มี มีไลน์กีตาร์ไฟฟ้าขึ้นมาโคตรเท่น้อง copter เล่นโคตรเท่ นะครับ แล้วก็น้อง copter ก็ร้องเป็นสไตล์สไตล์ของศิลปินที่เป็น เป็น generation นี้จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็มันมีคอมเมนต์หนึ่งที่มันน่าสนใจมากในใน YouTube ที่เขาบอกว่าแบบ ดีใจที่จะร้องสไตล์เดิม จริงๆ ถ้าทุกคน jack มีสไตล์การร้องที่เป็นตัวของ jack เองอยู่แล้วประมาณหนึ่งนะครับ แต่แต่มันก็จะ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามสไตล์เพลงที่ร้องอ่าเป็นแจ๊สเป็นฮิปฮอปเป็น อาร์ แอนด์ บี หรือว่าคืออะไร whatever ว่ากันไปเป็นป๊อปเป็นบัลลาดก็จะ มันก็แล้วแต่ groove ของดนตรีไปนะครับ ก็ ก็มันมีคอมเมนต์ที่มันน่ารักมากใน YouTube ที่เขาบอกว่า ดีใจที่จะร้องเวอร์ชันเป็นเป็นสไตล์เวอร์ชันเดิม ก็ มันเลยทำให้เกิด contrast กันแบบชัดเจนระหว่าง jack กับน้อง copter ที่ร้องเป็น generation version นี้นะครับ ก็ ดีใจมากๆที่ได้ feedback นี้มา แล้วก็ดีใจที่ทุกคน สนับสนุนแล้วก็ feedback กันว่า รู้สึกยังไงชอบอะไรไม่ชอบอะไร เพราะว่าในฐานะคนที่ผลิตผลงานก็เราก็มีหน้าที่ผลิตผลงานที่ดีออกมานะครับ พี่มีสไตล์ของตัวเองจะไม่ออกแต่ว่าของผมยังจำได้เลย ขอบคุณมากครับแล้วน้องน่าสบายดีไหม